จังหวัดต่อไปนี้เตรียมรับฝนค่ำนี้ถึงพรุ่งนี้สวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันอาทิตย์ที่เจ็ดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศในบริเวณประเทศไทยกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการประกาศแจ้งเตือนถึงเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่อีกทั้งในบางพื้นที่จะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นด้วยและในวันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มมีฝนตกหนักในหลายๆพื้นที่อีกทั้งจะมีฝนตกกันแบบยาวๆต่อเนื่องซึ่งในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้พื้นที่ใดจะเป็นพื้นที่รับฝนกันบ้างไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดพร้อมกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมินขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ จากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยและอ่าวไทยประกอบกับร่องมรสุมที่เคลื่อนตัวเข้ามาพาดผ่านในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลักษณะเช่นนี้จึงส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนตกกระจายตัวและมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่โดยในวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเป็นต้นมาจนถึงณขณะนี้มีพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักในบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราดโดยฝนยังตกไม่หยุดเลยนะคะ และยังคงตกได้อย่างต่อเนื่องจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณจังหวัดตราดและจังหวัดจันทบุรีเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากเอาไว้ด้วย ซึ่งในค่ำคืนวันนี้กลุ่มฝนจะเริ่มแผ่กระจายตัวเข้าปกคลุมในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกซึ่งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่โดยจะเห็นได้ตามโมเดลว่าในบริเวณดังกล่าวมีพื้นที่สีแดงเกิดขึ้นโดยในบางพื้นที่จะมีฝนตกต่อเนื่องแบบยาวๆจนถึงช่วงเช้าของวันที่แปดสิงหาคมกันเลยทีเดียว โดยจังหวัดที่มีฝนตกยาวนานตามที่โมเดลได้แสดงเอาไว้ก็คือบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราดซึ่งยังคงเป็นพื้นที่ที่มีฝนตกหนักได้อย่างต่อเนื่องจนถึงในช่วงบ่ายของวันที่แปดสิงหาคมเลยนะคะส่วนบริเวณพื้นที่อื่นๆก็จะเริ่มมีฝนตกกระจายตัวเกิดขึ้นได้ตั้งแต่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางทางด้านทิศตะวันออกรวมถึงภาคใต้ ซึ่งในวันนี้จะมีฝนตกกระจายตัวในหลายพื้นที่ และมาดูโมเดลต่อไปในช่วงเย็นถึงค่ำจะเห็นได้ว่ากลุ่มฝนยังคงแผ่กระจายตัวเข้าปกคลุมตั้งแต่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน ส่วนบริเวณภาคกลางจะเริ่มมีฝนเบาบางลงไปบ้างเล็กน้อยแต่ยังคงมีฝนตกกระจายตัวเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ โดยพื้นที่ที่จะมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแพร่ลำพูนลำปางอุตรดิตถ์ตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์เลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามมุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีกรุงเทพมหานครและปริมณฑล นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพร ระนองพังงายะลาและนราธิวาสโดยในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งส่วนบริเวณภาคใต้ทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรงทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรส่วนอ่าวไทยตอนบนห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร ส่วนหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุนั้นทิศทางการเคลื่อนตัวยังคงเป็นไปในทิศทางเดิมนะคะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆหากมีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นแอดมินจะแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบอย่างทันท่วงทีค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยที่ลาดเชิงเขาพื้นที่ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มนอกจากนี้ให้เฝ้าระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้นเอาไว้ด้วยสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวเรือในบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ เก้า สิงหาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากนี้พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่บริเวณริมชายฝั่งทะเลขอให้ทุกท่านระมัดระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งเอาไว้ด้วย พร้อมทั้งขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านใช้ความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนในขณะที่เกิดฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยและอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากช่วงนี้สภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ